ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel และ Facebook Motto มหาเมตตานะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงเช่นเคย ย้ำกันทุกครั้งนะครับเผื่อมีคุณผู้ชมใหม่ๆเข้ามาเพิ่งดูเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันว่า ผมดูอย่างจริงจังนะ ที่บอกว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงหมายความว่าผมดูอย่างจริงจัง แต่ให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายอย่าเอาไปซีเรียสประมาณนี้นะครับอ่าช่องเรามีคุณผู้ชมใหม่ๆเพิ่มมาทุกวันนะ ท่านที่เพิ่งมาดูเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะครับเพราะนี่เป็นการดูดวงโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกๆท่านได้นะคนดูเยอะแยะนะเออถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ ไลน์ motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้นะครับค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมแล้วก็ขอฝาก Facebook Fanpage Motto มหาเมตตาของผมไว้ด้วยนะครับนะเอาไว้ลงเนื้อหาอื่นๆที่ไม่ได้ลงใน YouTube รวมถึงการที่ผมจะจัดหาวัตถุมงคลต่างๆมาตามวาระอันเหมาะสมนะครับไปกดติดตามกดไลค์กันไว้ได้เลยนะครับผมนะในส่วนของการดูดวงนั้นผมจะเน้นไปที่การดูดวงแบบดูไพ่ยิปซีแบบเลือกกองไพ่นะครับแบบ Pick a card Pick a deck จะมีไพ่ให้เลือกสามกองนะโดยปกติแล้วก็จะเริ่มต้นจากการมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธานนะขอให้คุณผู้ชมทำใจให้สบายๆแล้วก็มีไพ่ให้เลือกสามกองกองที่หนึ่งสีเหลืองพระสมเด็จวัดระฆังกองที่สองสีแดงหลวงพ่อรวยและกองที่สามสีม่วงหลวงพ่อทันใจนะครับอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเพื่อให้ได้คำตอบตรงใจที่สุดนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือการเงินและโชคลาภในเดือนหน้าอาจะเป็นอย่างไรนะครับคุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งคุณได้ไพ่ ห้าถ้วยโอ้โห เจ็ดไม้เท้าอืมไม่ได้แย่ แค่เหนื่อยนิดหน่อย หกถ้วยเออจะได้ความช่วยเหลือนะ หนึ่งดาบตั้งสติให้มั่น ราชาเหรียญเอ้ย แบ็คดี คุณกองที่หนึ่งการเงินและโชคลาภในเดือนหน้าของคุณนะแนวโน้มตามหน้าไพ่นะครับไม่สามารถตรงกับทุกคนนะผมอ่านตามหน้าไพ่นะ ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะมีความเครียดเรื่องการเงินใดๆก็แล้วแต่ไม่ว่าจะมีการปัญหาการเงินใดๆก็แล้วแต่จะต่อสู้ดิ้นรนยังไงก็แล้วแต่ขอบอกได้เลยว่า เดือนหน้าปัญหาของคุณจะคลี่คลายคุณจะได้รับความช่วยเหลือเออดูแล้วคุณมีแบ็คดีนะไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ญาติพี่น้องเพื่อนสนิทหรือว่าแม้แต่เจ้านายที่ดีก็แล้วแต่ได้หมดใครก็ได้ ราชาเหรียญไม่ได้ระบุเจาะจงว่าจะเป็นใคร เอาเป็นว่าใครก็แล้วแต่ที่สามารถคลี่คลายปัญหาการเงินของคุณได้นับเป็นแบ็คให้คุณได้หมดในเดือนหน้านี้ ขอเพียงคุณอ่า ตั้งมั่นตั้งใจอย่าวอกแวกอย่าหวั่นไหวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าในขณะนี้ตอนนี้เวลานี้คุณจะขัดสนแค่ไหนขอให้เชื่อว่าเดือนหน้ามันจะคลี่คลายเออ ปัญหาที่คุณมีอยู่เอาจริงถ้าทบทวนดีๆมันก็เป็นปัญหาที่แก้ได้เขาเรียกผ่านมาผ่านไปทุกคนมีสิทธิ์เจอมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่การเขาเรียกแล้วแต่บุญวาสนาด้วยแล้วแต่การกระทำด้วยนะอืมบางคนฟุ่มเฟือยหน่อยขออนุญาตนะไม่ได้ว่านะฟุ่มเฟือยหน่อยใช้จ่ายเยอะหน่อย F ของคน <laughs> สั่งของเยอะหน่อยก็อ๋ออาจจะเปลืองหน่อยเออ รายรับรายจ่ายไปสมดุลอะไรแบบเนี้ยก็เออ บริหารรายรับรายจ่ายไม่ดีมันก็ส่งผลได้แต่ไม่ต้องกลัวหรอกอย่างที่บอก คุณเป็นที่รักเป็นที่เอ็นดูของคนแวดล้อมคุณจะได้รับความช่วยเหลือเออแล้วดูดูทีท่าว่าคุณจะมี back ดี back แข็งด้านการเงิน เพียงแต่ว่าเขาจะช่วยคุณมากน้อยแค่ไหนบางทีเขาอาจจะช่วยอยู่แล้วเงียบๆหรืออาจจะเป็นกำลังใจให้หรืออาจจะคอยรอดูว่าให้คุณถึงที่สุดจริงๆดูท่าจะไม่ไหวจริงๆแล้วเขาจึงจะยื่นมือเข้ามาช่วยในเกือบจะวินาทีสุดท้ายอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับคุณกองที่หนึ่งไม่ต้องห่วงนะ ทำใจให้แน่วแน่เข้มแข็งเอาไว้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเดี๋ยวเงินมาเองเออถ้าถามถึงโชคลาภไม่ค่อยมีจะได้เป็นลักษณะเงินช่วยเหลือจากคนกันเองมากกว่า นะปัญหาการเงินของคุณจะคลี่คลายในเดือนหน้า แล้วก็ขอให้ระวัง สิ่งที่ควรระวังก็คือพอมีคนช่วยแล้วอย่าชะล่าใจเออตอนนี้เก็บออมให้ดีบริหารรายรับรายจ่ายให้ดีนะครับเพราะไม่เช่นนั้นเดี๋ยว <laughs> พอพอเดือนหน้าการเงินเริ่มดีพอไปกลางเดือนปลายเดือนเดี๋ยวมันก็จะแย่ลงไปอีกมันจะเป็นวงจรแบบนี้ไม่จบไม่สิ้นไม่จบไม่สิ้นนะอ่าวนไปวนไปวนไปแบบนี้อ่า เพราะฉะนั้นพอได้รับความช่วยเหลือแล้วบริหารจัดการการเงินดีๆเดือนต่อๆไปจะได้ไม่มีปัญหานะครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สองกันเลยครับไปโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อการเงินและโชคลาภของคุณในเดือนหน้าจะเป็นอย่างไรคุณกองที่สองคุณได้ไพ่ Wheel of Fortune เฮ้ยโชคดีกำลังมามีโชคนะ Strange โชคจากคนรักคู่ครองหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันอ่า The Moon อารมณ์ที่แปรปรวนคือใครเดี๋ยวมาดูกัน สองเหรียญอืมการยักย้ายถ่ายเทบริหารจัดการอ่า Temperance การจัดการที่ดี มาขยายความกันคุณกองที่สองการเงินโชคลาภในเดือนหน้าของคุณจะเป็นอย่างไรคุณกองที่สองผมขอขยายความตามหน้าไพ่นะไม่สามารถตรงกับทุกท่านนะครับนะคุณกองที่สองคุณมากระดวง เดือนหน้าคุณโชคดีเออจะโชคดีมากดีโชคดีน้อยแล้วแต่บุญแต่วาสนาแต่ละท่านไม่เท่ากันดูแล้วจะมีโชคดีจากคู่รักคู่ครองคนรักหรือว่าญาติสนิทมิตรสหายใครก็แล้วแต่ที่ ที่มีความมิตรจิตมิตรใจกับคุณนะเออแต่ดูแล้วแนวโน้มจะเป็นคู่รักคู่ครองแฟนกันหรือสามีภรรยาอะไรของคุณก็แล้วแต่เออ The Moon ระวังอารมณ์นิดหน่อย คุณอาจจะเครียดเรื่องการเงินจนพานให้ไปเหวี่ยงเอากับคนใกล้ชิดเออไปเหวี่ยงไปวีนกับคนใกล้ชิดเกิดความโมโหเกิดความหงุดหงิดได้ง่ายระมัดระวังอารมณ์นิดหนึ่งอ่ะ มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่เดือนหน้าการเงินของคุณจะคลี่คลายขอแค่คุณบริหารดีๆพอมีโชคอ่ามีเงินเข้ามาเราบริหารจัดการดีๆอ่าเขาเรียกว่าจัดสรรให้เหมาะสมอะไรจำเป็นต้องจ่ายก็จ่ายซะอะไรยังไม่จำเป็นก็ยังไม่ต้องจ่ายเออ แล้วก็เนี่ยเนี่ยเนี่ย balance ทุกสิ่งดีๆดูแล้วคุณเป็นคนที่มีรายจ่ายเขาเรียกว่า รายจ่ายเยอะเป็นครั้งเป็นคราวเขาเรียกว่าเหมือนกับขออนุญาตนะไม่ได้ว่านะบางทีก็เป็นการจ่ายหรือซื้อเพื่อรักษาหน้าตาเออเพื่อการเข้าสังคมอะไรแบบเนี้ย รายจ่ายจำเป็นคุณดูไม่ได้เยอะเท่าไหร่เลยนะอืมดูเป็นภาษีสังคมการใช้จ่ายเพื่อรักษาหน้าตารักษาภาพลักษณ์มากกว่าเพราะฉะนั้นถ้ารู้ตรงนี้แล้วอะไรประมาณเนี้ยต่อต่อไปเดือนต่อต่อไปอ่าในคราวลำดับถัดๆไปเนี่ย ก็ไม่ต้องไปออกสังคมมากก็ได้ลดลดงานสังคม ลดลดพวกภาษีสังคมลงแล้วคุณจะประหยัดได้เยอะคุณจะเก็บเงินได้มากขึ้น เดือนหน้านี้คุณมีโชคด้านการเงินจากคนรักชัดเจนไม่ว่าจะเป็นคนรักในแนวคนที่คบหากันเพื่อนสนิทคนที่คบหาดูใจหรือสามีภรรยาได้หมดนะอืมประมาณนี้เขาจะคอย support คุณขอเพียงคุณอารมณ์อย่าอย่าให้อารมณ์แปรปรวนมากเออเพราะคนที่ตั้งใจช่วยคุณเขาจะได้ไม่เสียกำลังใจไม่เสียน้ำใจ คุณอย่าไปโวยวายอย่าไปวีนอะไรมากไม่ว่าจะได้มากได้น้อยหรือว่าได้ช้าได้เร็วอะไรก็แล้วแต่ เมื่อได้มาแล้วขอให้บริหารดีๆย้ำเลยว่าบริหารดีๆลดภาษีสังคมลดการเข้าสังคมลดพวกของแบรนด์เนมเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลายที่ซื้อมาตกแต่งประดับตัวเองเพื่อเขาเรียกยกระดับหน้าตาอะไรแบบนี้ยกระดับฐานะหน้าตาไม่จำเป็นลดลดลงบ้างคุณจะมีเงินเหลือเก็บมากขึ้นคุณคนที่สองนะประมาณนี้การเงินของคุณในเดือนหน้าจะคลี่คลายปัญหาการเงินจะคลี่คลายจากคนกันเองคนใกล้ชิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งคู่รักคู่ครองนะครับคุณคนที่สองนะแล้วเมื่อเมื่อได้แล้วก็บริหารจัดการดีๆอย่างที่บอกนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สามกันเลยครับไปโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อการเงินและโชคลาภของคุณในเดือนหน้าจะเป็นอย่างไรอ่ะมาดูกันคุณกองที่สามคุณได้ไพ่ The Magician The Hierophant อืม The Hierophant อัศวินดาบอืม Death ไม่ต้องกลัว Death Death แปลว่าการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีหรือไม่เดี๋ยวดูไพ่แวดล้อมห้าไม้เท้าอืมระวังระวังการแย่งชิงเดี๋ยวมาขยายความกันคุณกองที่สามการเงินและโชคลาภของคุณจะเป็นยังไงในเดือนหน้านะ คุณมีโอกาสได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เออสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางเลขที่บ้านญาติผู้ใหญ่ผู้ล่วงลับได้หมดอะไรแบบนี้แล้วก็โชคลาภจากหมอดูนักพยากรณ์อะไรแบบเนี้ยอ่า ท่านไหนที่ให้เลขแม่นๆลองไปตามได้มีโอกาสถูกมีโอกาสได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคนะย้ำนะโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคจากนักพยากรณ์โชคจากหมอดูอะไรแบบนี้ได้อืม สิ่งที่ต้องเตือนกันคือถ้าได้เลขเด็ดถ้าได้แนวทางอะไรมาเนี่ยคุณอาจจะทุ่มเทมากไปเออขอเตือนว่าอย่าเล่นเยอะและอยากให้เล่นสิ่งที่ถูกกฎหมายเช่นลอตเตอรี่หรือสลากออมสินหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันถูกกฎหมายจากใจจริงเลยนะผมไม่ผมไม่ค่อยเชียร์หวยสักเท่าไหร่แต่ก็แล้วแต่แล้วแต่คุณนะเออ แต่มีแนวโน้มว่าคุณจะมีโชคลาภและคุณก็จะเล่นเยอะคุณจะทุ่มเยอะขอเตือนเลยว่า ถ้าคุณจะเสี่ยงโชคคุณมีโอกาสได้แต่อย่าเล่นเยอะอย่าเทหมดหน้าตักอย่าไปกู้หนี้ยืมสินมาเสี่ยงโชคโดยเด็ดขาดอืม เพราะมันจะกลายเป็นโลภมากลาภหายไม่ได้ว่านะครับนี่ก็เตือนกันนะครับขออนุญาตเตือนนะ อย่าไปหวังเยอะเออ เอาแค่ว่าได้มานิดๆหน่อยๆนะพอได้มาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันพอแล้วเพราะถ้าเอาจริงๆตามดวงเนี่ยสมมุติว่าถ้าคุณได้โชคลาภเข้ามาเยอะได้เงินก้อนใหญ่เนี่ยคุณจะโดนเบียดเบียนทันทีเลยจะมีคนอยากได้เงินคุณจะมีคนมาหยิบมายืมอะไรแบบเนี้ย นี่ก็คือคำเตือนอีกข้อหนึ่งที่บอกว่าถ้าได้โชคลาภได้เงินทองมาอยู่ให้เงียบอย่าบอกใครเอออย่าเป่าประกาศอย่าเลี้ยงฉลอง <laughs> อย่าส่งเสียงดังได้เงินได้โชคลาภมาให้อยู่ให้เงียบแบ่งไปทำบุญบ้างก็ได้เออถ้าเป่าประกาศคนอื่นรู้เดี๋ยวจะโดนยืมเงินจะโดนเบียดเบียนเตือนแล้วนะอ่าย้ำนะคุณมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือนักพยากรณ์หรือหมอดูอ่ะ ชอบสำนักไหนชอบใจเจ้าไหนไปตามได้อันนี้ไม่เกี่ยวกับผมนะผมไม่ให้เลขนะบอกไว้ก่อน <laughs> แล้วก็ อย่าทุ่มเทมากไป เออเสี่ยงโชคแต่พอประมาณ ถ้าเล่นเกินตัวเสี่ยงโชคเกินตัวจะทุกข์มากกว่าสุขระวังความเสียหายในระยะยาว และถ้าได้เงินมาถ้าสมหวังอย่าเป่าประกาศอย่าให้ใครรู้ว่ามีเงินอยู่ให้เงียบเออประมาณนี้คุณกองที่สาม โชคลาภและเงินทองของคุณเดือนหน้ามีโอกาสได้โชคลาภฟลุกๆมากน้อยแล้วแต่บุญวาสนาแต่ละท่านไม่เท่ากันนะครับและที่สำคัญอยากให้เสี่ยงโชคแบบถูกกฎหมายนะครับแล้วก็เล่นแต่พอดีพอดีนะครับ โอเคครับครบถ้วนนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้นะก็ดูกันเพลินๆไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมนะดวงใครก็ดวงใครนะแล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาด้วยโอเคนะส่วนท่านที่ยังไม่จุใจนะครับท่านสามารถไปย้อนดูวิดีโอที่ผมเคยทำไว้ได้นะครับมีเป็นร้อยเลยนะครับอ่าวิดีโอเหล่านั้นจะไม่มีวันหมดอายุดูได้เรื่อยๆนะครับผมนะโอเคแล้วก็อย่าลืมไปถูกใจไปไลค์ไปติดตามเพจ Facebook มอตโตมหาเมตตาไว้นะครับเพื่อรับข่าวสารอื่นๆการดูดวงแบบอื่นๆที่ไม่ได้ลงใน YouTube รวมถึง การเช่าบูชาวัตถุมงคลต่างๆที่ผมจะจัดหามาให้ตามความเหมาะสมนะครับขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับขอบคุณมากๆแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ